เราเตอร์เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่หาเส้นทาง และ forward หรือว่าส่งแพ็กเกจข้อมูลระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไปยังเครือข่ายปลายทางที่ต้องการ เราเตอร์ทำงานบน layer ที่ สาม ตามมาตรฐานของ โอ เอส ไอ Model เราเตอร์เชื่อมต่อเข้ากับ สอง เส้นทางหรือมากกว่าจากเครือข่ายที่แตกต่างกัน เมื่อแพ็กเกจข้อมูลเข้ามาจากเส้นทางหนึ่ง เราเตอร์จะทำการอ่าน address ที่อยู่ในแพ็กเกจเพื่อค้นหาปลายทางสุดท้าย จากนั้นด้วยข้อมูลในตารางเส้นทาง ก็จะทำการส่งแพ็กเกจไปยังเครือข่ายข้างหน้าตามเส้นทางนั้น เราเตอร์จะดำเนินการควบคุมการส่งข้อมูลกำกับการจราจร แพ็กเกจข้อมูลโดยทั่วไปจะถูกส่งจากเราเตอร์หนึ่งไปยังอีกเราเตอร์หนึ่งผ่านเครือข่ายที่เป็นอินเทอร์เน็ต จนกว่าจะถึง node ปลายทาง เราเตอร์ประเภทที่คุ้นเคยมากที่สุดก็คือเราเตอร์ที่บ้านแล้วก็ที่ออฟฟิศขนาดเล็ก ซึ่งจะส่งผ่านข้อมูลเช่นหน้าเว็บ อีเมล และวิดีโอ ไฟล์วิดีโอต่างๆ ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่บ้านแล้วก็ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เราเตอร์ดังกล่าวอาจจะเป็นเคเบิลโมเด็มหรือว่าเป็น ดี เอส แอล โมเด็มที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่าน ไอ เอส พี เราเตอร์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเช่นเราเตอร์ขององค์กรธุรกิจที่เชื่อมต่อกับองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ หรือกับเครือข่ายผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเข้ากับ core router กำลังส่งสูงที่สามารถส่งข้อมูลไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง ตามแนวของเส้นใยแก้วนำแสง หรือว่าของอินเทอร์เน็ต backbone แม้ว่าเราเตอร์โดยปกติจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานด้วยฮาร์ดแวร์ก็ตาม แต่ว่าการใช้เราเตอร์ที่ทำงานด้วยซอฟต์แวร์ก็มีการพัฒนามากขึ้นเช่นเดียวกัน เมื่อเราเตอร์หลายตัวถูกใช้ในเครือข่ายที่เชื่อมต่อระหว่างกัน เราเตอร์ก็จะแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เกี่ยวกับ address ปลายทางโดยใช้โปรโตคอลในการที่กำหนดเส้นทางแบบ dynamic เราเตอร์แต่ละตัวจะสร้างตาราง แสดงรายการเส้นทางที่มีการแลกเปลี่ยนหรือว่าเชื่อมโยงระหว่างกันทำให้ทั้งสองระบบว่าสองเครือข่ายนั้นเชื่อมโยงกันได้ เราเตอร์มีอินเทอร์เฟซทางกายภาพสำหรับการเชื่อมต่อเครือข่ายที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีเฟิร์มแวร์สำหรับเครือข่ายสื่อสารที่มีมาตรฐานของโปรโตคอลที่แตกต่างกัน อินเทอร์เฟซแต่ละเครือข่ายจะใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์แบบนี้ โดยเฉพาะเพื่อที่จะสามารถส่งแพ็กเกจข้อมูลไปข้างหน้าจากระบบส่งผ่านโปรโตคอลหนึ่งไปยังอีกระบบหนึ่ง